หัวเดียวโอ้สายเฮาเน่าวะ คือบ่บ่มีไฟวะ เอาเบาเนี้ยไทยยังกินความ
ใส่เอาใส่ ดากนะครับดาก
อยากนะครับอยาก
ตามล่าฝันเพื่อน้องๆแดนไกล
นี่ครับร้านมาดีไปเซ่ มาดีไปเซ่นี่เนื้อเนื้อกี้นี่ไม่เท่าไรใหญ่สิบบาท
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าบาท
ครับ
โอ้มันเนื้ออหย่างนี้ไอ้
เนื้อวัว
เนื้องัว
ครับเนื้อวัวแดดเดียว
เนื้องัวแดดเดียว
ครับ
อันนี้มาแต่มาแต่บ้านใดนี่ไอ้
บ้านเกิดผมอ่ะ
เออ
อยู่โคราช
โคราช
ครับ
ก็มาขายอยู่ไก่เนาะ Khon Kaen เนาะ
ก็เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพก็ทำงานอยู่ก็เลยลาออก
กิจการดีปะ
ก็พอพอพออยู่ได้
พอขายได้เนาะ
ได้
เอาวี่เนี่ย
ได้ วันละสามร้อย
อ่าว่าพอได้อยู่ได้กิน
สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยแค่นั้นแหละ ไม่เยอะ
มันยังเนี่ยไอ้อันเคียงกัน เอาแบตเตอรี่
เออแบตแบตแบตครับผม แบต
เอามาซิมเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน อ่าร้านประชาสโมสรครับก็มีร้านรถเข็นอย่างนี้ครับมา This is street beef บี บี คิว โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื้องัวแพงเลยไอ้
แพง
โลเท่าไหร่แปดสี่ร้อยป่ะ
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
ใช่
ว่า
ผมมาหาไม่ได้
ครับผม
Beef stick บี บี คิว มันนี่เท่าไหร่นี่ไอ้
ร้อยสามสิบบาท ปลาหมึกก็สั่งร้อยหนึ่ง
สี่สิบบาทเด้อแม่เด้อ
เอ้ยพอ
สี่สิบบาท
แล้วก็ปล่อยตายตายที่บังเงือก
มาได้ใส่ดีนี่แม่
ขายยี่สิบบาท
อันนี้เออเอาอีกถุงนึง
พี่แบงค์อาจจะเข้ามาต่อนะ
เออถุงนึง เออ เอามือกำเอารถ เออมือจกเอารถ
ถ้ากูอยากถ่ายรูปกูจะถ่ายชอบถ่าย feel นี้นะ
มันได้ลมไหม
กูชอบไปเดินถ่ายตลาดถ่ายบึงอย่างเงี้ยไปเดินถ่ายคนอยู่
มันจะได้อะไรเงี้ย เออนั่นแหละนี่เด้อแม่เด้อมาแต่บ้านไหน
ยายอยู่ร้อยเอ็ด ยายมาเช่าบ้านอยู่
ร้อยเอ็ด
Khon Kaen
โอ
มาขายของเช่าบ้านเพิ่นอยู่
้ ครับ ครับครับกระเป๋าใส่เงินบ่ดิ
ฮะ
กระเป๋าใส่เงินใส่เงินบ่กระเป๋าเงินนี่กระเป๋าเงิน
มาตั้งขายมาหัน
กำลังเครียดอยู่เครียดเครียดอยู่
จะได้ไหมเด้อครับ
เดี๋ยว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 ยำไปเรื่อยๆเลยแบบว่า
บ่ต้องรอ นี่นี่อันนี้อันนี้
มันหวานไม่ได้โตนะ
นี่ไหมกินกินกินอันนี้ให้ให้น้องเพื่อเทสเนี่ยเทสลั่นเนี่ยเออ
เอากินโชว์โชว์หน่อยโชว์กล้อง
นี่
อ่า
เราจะกำลังทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้กำลังจะกิน
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวทำย่างก่อน
ส่งหยาบบ่เพิ่นเพิ่นเอาตอนมันบ่
อืมอันนี้มันเด้ไอ้
เออตอนมันเทิงๆเนาะ
ถึงตอนมันถึงอ่า
ส่งเหนียวอ่ะ
อันนี้เราย่างเอาบ่
แมนกี้หุ่นข้างบุญกี้เต่าเดียวครับแมน
เกี่ยวเนาะ อ่าผมลองชิมมันดูเนี่ย
ยอด
จ้าบ่จัน
โอ้
กินเมื่อนี้มัน
ละลายในปากเลย
ไขมันอุดตันไต
<laughs>
ลองกินมันดูเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเอารับรับหน่อย
อ๋อครับนี่คือหมูแดดเดียวครับมาอีกที่หนึ่งก็วางไว้นี่ก่อน
ละลายในปากเลยมัน
อันไหนอร่อยกว่ากันหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียว
ข้าวเหนียวด้วย
อันนี้ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนี่เนี่ย
เอาคนเดียวเพิ่นไหมมีอยู่เลยอาจารย์
บอกมันจะอิ่มกินเหล้า
จัน <laughs> ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนี่เนี่ย
จิ้มจิ้ม เออ
อันนี้อันนี้หมูหมูเด้อ
เออ
เออ
ดึกทิมเลย
อันนี้ดีกว่า
ไปเรื่องเลย
เจ็ดสิบห้าบาทกับเจ็ดสิบบาทอันนี้เจ็ดสิบบาทเนี่ยครับนี่เจ็ดสิบบาทอันนี้เจ็ดสิบห้าบาทใครกว่าได้คนเดียวก็สิดีเนาะ
มีเด้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บอกเพื่อนเลยนี่ครับเนื้อแดดเดียวครับ beef บี บี คิว อือหือละลายในปากเลยว่ะ
เปิดเจ้าไหนผมไม่รถ
อร่อยจริง
โอ้โหแม่งออกออกแนวดราม่าวะ
ไม่ตอนมันอะ
ไม่ดราม่าหรอกออกแนวตัดพ้อต้องไปง้อแล้วทีนี้
อร่อย
ลองน้ำจิ้มดูพี่น้ำจิ้ม
นะ
อร่อยจริงอ่ะลองจิ้ม
ลองชิมน้ำจิ้มดู อยู่มีห้าบาทไหม
เออ อื้อหือน้ำจิ้มมันออกหวาน อร่อย อร่อยมากเลย The beef is uh, a little bit salty, but the sauce is a little bit sweet. Very good. ร้านอีกร้านหนึ่งครับ พี่ธีรพงศ์ครับมี อันนี้หมูนะพี่เนาะ
ครับผม
หมูเจ็ดไม้ครับ เป็น pork บี บี คิว อันนี้ใกล้หมดแล้ว ไปชิมที่ร้านกัน
ถ้าได้ก็ดี
ต้องใส่เลยทีหลังอ่ะ
ไม่รู้แหละ เอาก็คนมันอยู่ใกล้ชิดเนาะจังหวะนั้นใครจะไปรู้เนาะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างไง
โอ้โห
ถ้ามันมีโอกาสก็อยากทำ
ไม่โทษโทษโทษ ทำอะไร
ทำในสิ่งที่ควรทำไง
สิ่งที่รอมานาน
เออ นั่นแหละ
แล้วมันก็นี่ไงก็อย่างที่เห็นทำเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างก็ไม่รู้จักกันก็จบ
ถ้าน้องเขาไม่อะ
ไม่ก็เอา เอาอยู่แล้ว โอ้ยน้องเขารักแฟนจะตายไม่เห็นติดถ่ายรูปคู่
แฟนป่วยเลย เนี่ยแรดจะตาย
หมูนี่อร่อย